ใส่คูปองหมด Over Top Up โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ คุณคุณตั้มทายสีไหนชนะครับสวัสดีครับเทิดศักดิ์ต้องทายสีเขียวไง <laughs> ชนะไปแล้วเทิดศักดิ์สีเขียวนำไปหนึ่งต่อศูนย์ไง เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ อันนี้เทิดศักดิ์เผื่อใครเออไม่รู้ว่าฉายานี่พกแป้งมาด้วยฮะเทิดศักดิ์พกแป้งมาด้วยฮะเทิดศักดิ์มาทีไรหน้าผมขาวทุกทีนะฮะ น้ำแทบพุ่งอะ <laughs> น้ำแทบพุ่งอะเอ่อจะตกอะไรตกใจอะไรก่อนดีฮะ ตกใจห้าร้อยบาทหรือว่าตกใจเอ่อแชทที่โดเนทมา
คุณตั้มไทยสีไหนชนะครับ ถ้าสีนั้นแพ้หน้าขาว
ได้ปะ <laughs> บอกแล้วเขาพกแป้งมาด้วยฮะพึ่ง โอ้โหเอ่อ <laughs> สีไหนดีวะทุกคน เฮ้ยแชทแชทสีไหนดี เอาสี สีเขียวอะพี่ทายสีเขียวชนะฮะสีเขียว เพราะเมื่อกี้สีเขียวชนะไง เออ มันต้องมีกำลังใจในการเล่นใช่ปะสีเขียวชนะแล้วกัน สีเขียวเนาะ เอออะสีเขียวแล้วกันอะเชื่อแชทแชทบอกสีเขียวสองคนอะสีเขียวอะสีเขียวฝากโยนฮะ <laughs> เดี๋ยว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 โกงโกงละอะไรเขาเล่นกันจริงจังเงินรางวัลหกพันบาทเลยนะเว้ยสีเขียว แล้วบอกเลยฮะ มันต้องชนะศึกศักดิ์ศรีสีนายต้องเป็นแชมป์หรือเปล่าฮะห้ามโยนนะเว้ยโอเคนะ ผมทายเป็นสีเขียวนะครับผมเทิดศักดิ์ผมทายเป็นสีเขียวนะโอเคฮะถ้าสีเขียวแพ้ เดี๋ยวเราอ่าอาจจะมีการหน้าหน้าเลอะกันบ้างนิดหน่อย ต้นน้ำพิมพ์อะไรวะ ใช่เหรอสีเขียวต้องหยิบทาคาโนะมาแล้วเหรอเฮ้ยเขาเปลี่ยน comp เล่นเว้ยเขาเปลี่ยน comp เล่นเว้ยเขาแก้เกมเว้ยไม่เอามากิสองมาแล้วนะครับผมสำหรับโรงเรียนไคนันนะครับเอามากิร่างแรกมาเลยแล้วเสื้อดำมาเลยฮะมาเข้มเลยฮะตัวดำเสื้อดำมาโอ้มองแทบไม่เห็น ปรมาณูหยิบเหมือนเดิมนะครับทาคาสโงะกอและอัลตร้านะครับผม ส่วนฟินหยิบตัวเดิมฮะฮานากาตะโทรุอัลตร้าอันนี้บอกเลยว่าเมื่อกี้ฟินเล่นดีมากตบยับเลยฮะ อาเซนโดหยิบเป็นฮาเซกาวะมาเหมือนเดิมนะครับผมฟูจิมะเล้งคุงเหมือนเดิมเลยคอมเดิมเลยนะครับเพราะชนะมาเอาแล้วก็เปลี่ยนเว้ยปามี่อัปเกรดจากลิงร่างแรกฮะคิโยตะร่างแรกไป training camp มาขึ้นเป็นร่าง ultra แล้วนะครับแล้วลิงปะของปามี่เนี่ยแกร่งที่สุดอันดับหกของเซิร์ฟเวอร์เลยนะแต่เล้งคุงมันแกร่งหนึ่งว่ะเฮ้ย ลิงเอ่ออยู่ที่หกของเซิร์ฟเวอร์ C Southeast Asia เขาอยู่ที่หกนะครับส่วนเด็กชายเล้งคุงเป็น S ของสีเขียวนะครับผมอยู่ที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ฮะฟูจิมะไม่มีใครเล่นเก่งไปกว่าเขาแล้วเขาเก่งสุดแล้วแค่นั้นนะแต่บอกเลยลิงของปามี่ไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวดูฮะได้ทั้งเกมรุกและเกมรับนะแต่ว่าพี่เชียร์โชโยแค่นั้นนะเพราะว่าใครนันชนะพี่หน้าขาวอะ เขาไปแอบ training camp มาจนอัปเกรดเป็นร่างสองมาฮะแล้ว jump ball เอาโหตกไปของโชโยแล้วยิงติดรบกวนไม่ลงครับ tip in สบายสบายนี่มีแต่ตัวเล็กๆฮะค้ำคอ tip in เลยฮะลูกเนี้ย โอ้โหกอและเข้าไม่ทันนะดิ แล้วจังหวะในการชากมากิส่งให้ปามี่ปามี่เลี้ยงแล้ว hook โอ้โหแล้วเล่นง่ายเลยฮะจังหวะเมื่อกี้เป็นการเบิ้ลประมาณสักสี่ห้าปุ่มได้นะกดภายในหนึ่งวินาทีนะครับปามี่โชว์ของนะแล้วยิงติดรบกวนลูกที่สองโอ้โหโคตรแม่นเลยฮะ <laughs> ดวงก็คือความสามารถอย่างหนึ่งครับโชโยทำได้ดีมากๆฮะนำไปก่อนห้าต่อสอง
ありえない。
แล้วปามี่เลี้ยงล้มไปหนึ่งแล้วไขว้หลังไปแล้ว dunk อัดหน้าฮะคนจริงต้อง dunk อัดหน้าห้าต่อสี่เอาแล้วฮะฟินฮะอาจจะไม่ค่อยเจอลิงที่แบบว่าใจถึงเล่นไวแบบนี้หรือเปล่าปกติลิงจะลำนานอันนี้ลำไม่ได้โอ้โหแล้ว layup เอาแล้วเขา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 ไม่ให้เจาะบ่อแล้วอะ <laughs> ไม่เจาะบ่อก็โดนอยู่ดีฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซนเตอร์พัฒนาว่ะตบ quick layup ของฟูจิมะร่างแรกได้แล้วอะ แล้วเจาะบ่อไม่ได้โอ้โหแล้วโดนสามเลยฮะเซไปไม่ทันนะฮะ โอ้ยงานหยาบแล้วว่าฟูจิมะค่าคุมเกมอย่างเยอะเลยฮะโดนมากิโดนลุงลุงมากิเลี้ยงล้มนี่หว่าปกติไม่ล้มนะ <laughs> ปกติไม่มีใครล้มแล้วนะลุงมากิเลี้ยงแล้วลูกนี้จะหยามกันหรือเปล่าฮะโอ้โหเก็บ stack แบบฟรีๆหรือเปล่าแล้วหลอกส่งแล้วยิงติดรบกวนแล้วไม่ลงแน่นอนลูกนี้จะเป็น tip in ได้หรือเปล่าแล้วโดนเบียดกันเด็นแบบนี้ทิปไม่โดนนะ แล้วล้มไปอีกแล้วฮะฮาเซก็ล้มมาฟูจิก็ล้มมาแล้วลิงเลี้ยงจังหวะนี้ไปแล้วโดนหรือเปล่าโอ้โหแล้วรอดคนแล้วก็
また決めたぜ。
reflex ไม่เหลือแล้วนะฟินนะ เจอเลย up แสกหน้าไปฮะเจ็ดต่อเก้านะครับผมเอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหแล้วโดนลิงล่างสองไปแก้เกมไม่ได้จากตบเข้มๆกลายเป็นตบไม่ได้เลยนะครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วโดนด้วยฮะโชโยฮะโอ้โห เฮ้ย โอ้ยโอ้มาแล้วฟินตื่นจากหลับไหลแล้วนะครับตกเสียหลักไปหนึ่งดอกฮะจังหวะนี้ฮะเอาโดน steal เอาแล้วเครื่องติดฮะและโดนฟูจิมะ steal ด้วยนะครับเด็กชายเล้งคุงบอกเลยถ้าเด็กชายเล้งคุงมี ulti แสงเขียวเปิดมาแล้วนะครับแล้วส่งคืนเบิ้ลไปเบิ้ลมาแล้วยังไงฮะเบิ้ลจนโอ้โหแล้วเบิ้ลแล้วยิงแสกหน้าแล้วลงหรือเปล่าแล้วไม่ลงอาทิตย์ลมคมกริบเลยฮะจังหวะนี้ เอาหน่อยเดี๋ยววะโชโยเอาหน่อยสองคะแนนไม่เยอะโชโยแล้วโอ้โหโดนนะเล้งคุงแสงแตกเมื่อไหร่บอกเลยว่าความคิ้วมาแน่นอนแล้วแล้วก็ชาไปทางขวาเล้งคุงแล้วยิงหรือเปล่าแล้วหลอกส่งไปฮะเล้งคุงโอ้โหแล้วหมุนไปฮะแสงเขียวยังอยู่ในตัวอยู่นะครับแล้วยิงไม่ได้ไม่ลงนะอาเซนโดลืมทำบุญเมื่อเช้าฮะสาม stack แล้วยังไม่ลงเลยฮะ แล้วโดนหรือเปล่าแล้วแสงแตกแล้วฮะสบาย run นะอันนี้ลิง run โอ้โหแล้วโดนตบลมคมกริบไปไม่โดนแล้ว rebound ไม่เคยตื่นเต้นอะไรขนาดนี้เลยฮะแล้วส่งให้อาเซนโดยิงโล่งๆเน้นๆแล้วลงไปแล้วนะครับโชโยกลับมาตีเสมอเรียบร้อยแล้วนะครับเก้าต่อเก้าฮะทำไมรู้สึกตื่นเต้นกว่าลงไปแข่งเองอีกวะเอาหน่อยโชโยเอาหน่อย แล้วลิงจังหวะนี้ run หรือเปล่าฮะแล้วลิง run แล้วนะครับแล้วจ้วงฮะโอ้โหคนจริงต้องจ้วงฮะแล้วโลโดนหรือเปล่าไม่โดนลูกแตกไม่ลงตรง tip in ต้องอย่างนี้ฮะเซนเตอร์วิ่งออกไปปิดฮะอาเซนโดยิงเลยเพราะว่า rebound ฟรีนะครับผมนำแล้วนะโชโยนำสองคะแนนแล้วมากิโดนตบหมุนตัวโดนตบอีกทีนึงฮะโอ้โหตบสองจังหวะฮะแล้ว layup แสกหน้าไปดิ เล้งโหดจริงแสงเขียวติดแล้วด้วยฮะสู้เขาเด็กชายเล้งคุงนายเป็นเอสของสีเขียวนะเว้ยเล้ง
もう手加減はいらんぞ。
แล้วอาติมากิโซยัดยัดแล้วไม่โดนนะแต่ว่าโดนตบธรรมดาฮะ
やすやすとダンクなどさせると思うなよ。
ulti มากิโอ้แล้วลง ติดรบกวนไม่ลงหรือเปล่า เฮ้ยทำไมอยู่ดีมันแม่นวะ <laughs> ดีมากฮะดีมากฮะเซกาวะแม่นขนาดนี้ แล้วลิงฮะจังหวะนี้หมุนไปแล้วไม่กล้าเลี้ยงต่อกลัวโดน steal ฮะแล้วโดนยิงโอ้โห ลูกนี้ต้องเต็มมือแล้วเล้งคุงไปไปร้องแต่เมื่อวานนะตั้งป้อมรอแล้วตบไม่โดนได้ยังไงฮะเออตอนพี่เล่นได้โดนแล้วโดนอีกแล้วยิงโล่งๆเน้นๆแล้วโอ้โหแม่นด้วยว่ะเฮ้ยชนะแล้ว ชนะแล้วสิบหกต่อสิบสามเหลือเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทียี่สิบสี่วินาทีนะครับใครบอกว่าพี่ตั้มภาคลำเอียงหรือเปล่านะครับเอ่อขอโทษด้วยฮะถ้าสีโชโยแพ้นะพี่หน้าขาวนะพี่ต้องแบบเต็มที่กับการเชียร์สีเขียวหน่อย ขออภัยสีม่วงด้วยฮะแล้วจังหวะนี้โอ้โหดูมันเบิ้ลดิ มองไม่ทันเลยฮะแต่ปรมาณูบอกผมมองทันนะ ไม่ได้เร็วไปกว่าความสามารถของผมเลยฮะตบเสียหลักไปเลยฮะโอ้โหโคตรแม่นเลยฮะแสงนั้นได้แต้มแสงนั้นได้แต้มนะต้องอย่างนี้นะโชโย ใครจะไปตามฟูจิมะตอนมีแสงเขียวทันนะ
お前には無理。
แล้วตบอีกแล้วตีลังกาสองรอบติดเลยฮะโอ้โห นี่มันกังฟูชัดๆนะ นี่มันไม่ใช่เกมญี่ปุ่นแล้วเป็นเกมจีนแล้วโดนตบปั๊บตีลังกาเลยอัพฮะ แล้วโอ้ฮาเซกาวะยังไม่เล่นนะนำอยู่ไม่รีบนะผมแล้วเบิร์นรู้โอ้โหโคตรเท่ โคตรเท่เลยช็อตเนี้ย ไม่รู้ว่าเอ้าเอ้า โอ้ไปดีกินนมมาน้อยไปหน่อยตัวสูงไม่พอฮะเออแล้วฮาเซกด
任せてくれ。
ulti ตบลมคมกริบไปเลยจังหวะนี้แมลงวันบินผ่านแป้นมาแล้วครับผมมองผิดนึกว่าลูกบาสฮะกด ulti ตบเสียหลักไปเลยแมลงวันติดแป้นไปเลยเมื่อกี้น่าสงสารแมลงวันตัวนั้นจังเลย แล้วโชโยกระโดดโอ้โหได้ยังไงฮะยังไม่ได้บอลนะแล้วเบิ้ลกลับมาฮะเล้งคุงแล้วเบิ้ลเข้าไปใต้แป้นแล้วโดนตัดบอลลูกนี้ไม่เป็นไรเก็บบอลกลับมาได้นะครับผมแล้วว่าไงฮะฟูจิมะแล้วยิงติดรบกวนแล้วไม่ลงลูกนี้ tip in แล้วโอ้โหแล้วกระโดดทิปมา
俺が階段のリバウンダーだ。
ยังไงฮะลงลงเนี่ย ulti ตบอีกแล้วฮะ
階段が最強だ。
ดีมากอย่าไปยอมโอ้โหแล้วเกมพลิกสิบสี่วินาทีสุดท้าย
これが王者の実力だ。
สู้เขาดิโชโย ใครนั้นนำอยู่หนึ่งคะแนนจังหวะนี้กระป๋องแป้งพร้อมแล้วโดน steal โอ้เอาคืนมาได้ครับหกวินาทีสุดท้ายแรงแรงยาส่งแล้วไงยิงยิงใครก็ได้ขอร้องโอ้แล้วยิงแบบนี้โอ้ ติดใจแตกสลายเลยหนึ่งคะแนนยิงแบบนี้ได้ยังไงอะฮะมันต้องเบิ้ลคืนฟูจิมะฟูจิมะมุดขวาหรือไม่ก็ quick layup ปะ เฮ้ยโอ้โห กำหมัด แต้มเดียวเองอะนำมาตั้งนานก็แค่ถือบอลนานหน่อยก็ชนะแล้วว่า ทำไมโชโยทำอย่างนี้อะฮะ โอ้เรียบร้อยเลยฮะ โอ้โห ทีนิดเดียวเองอ่ะนิดเดียวเองอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ โอ้โห ติดใจแตกสลายอ่ะ จังหวะเมื่อกี้บอกเลยนะครับอ่าใครที่ได้เป็นนักแข่งนะจังหวะเมื่อกี้สำหรับอาร์เซนโดนะครับทุกคนเลยที่ที่ดูไลฟ์อยู่นะถ้านายเป็นคนแข่งจริงนะ shot clock มันดังเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีเวลาเหลือบมองว่ามันเหลือกี่วินาทีแค่ shot clock ดังแบบตึ๊กตึ๊กตึ๊กทุกคนจะรีบเล่นนะเกมมันจะเร่งนะหัวใจมันจะเต้นแรงนะความคิดมันจะเริ่มเบลอร์ใครทำอะไรได้ก็ต้องรีบทำอะเขาจะไม่ค่อยกล้าเสี่ยงกันเขาจะแบบต้องรีบทำอ่ะเออประมาณเนี้ยเขาเขาเขาเรียกว่ามันกดดันสุดๆเลยนะเว้ยแล้วเมื่อกี้มันผัดกันนำไปเรื่อยๆแบบเนี้ยเออ แต่เอาง่ายๆว่ามันตื่นเต้นจริงช็อตเมื่อกี้เออก็คืออาร์เซนโดทำแบบเมื่อกี้หลายคนพี่เชื่อว่ามันก็อาจจะทำแบบเมื่อกี้เหมือนกันนะแต่อย่าลืมฮะเออเล้งกับฟินแล้วก็เพื่อนๆฝากเจ็ดติ๊กอาร์เซนโดด้วยฮะ โอ้โหจะจะรอดอยู่แล้วมันจะชนะอยู่แล้วอ่ะ นิดเดียวเองอ่ะระดับเล้งมันโดน steal ได้ยังไงวะเออ เออ แป้งแป้งแป้งโอเคอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบกระป๋องแป้งมาก่อนนะครับผมจริงๆไม่อยากจะใช้เลยฮะ แต่ของมันต้องใช้แป๊บนึงฮะแป๊บนึงนึง น้ำตาจะไหล วันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเอ่อสอนการแต่งหน้ากันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสอนแต่งหน้ากันนะครับวันนี้ก็จะใช้เอ่อแป้งของของยี่ห้อนี้ฮะ ยี่ห้อนี้ฮะอาจจะมองไม่เห็นนะมันเป็นแบบยี่ห้อที่เอ่อ สตรีมเมอร์ส่วนใหญ่เขาใช้กันนะครับจะเป็นยี่ห้อนี้ฮะ เหมือนว่าเหมือนว่าก็วันนี้ขั้นตอนแรกเราต้องลงรองพื้นก่อนนะครับก็อย่าให้มันหนาจนเกินไปฮะอย่าให้หน้ามันลอยแค่นั้นนะเอออันนี้เป็นยี่ห้อแป้งไต้ฝุ่นนะใช่ฮะอย่าให้มันลอยฮะขั้นแรกเลยฮะเราต้องแบบ เกลี่ยให้มันเท่ากันฮะ ใช้ใช้พับตัวนี้ใช้พับตัวนี้เบอร์เก้าเก้านะครับเบอร์เก้าเก้าฮะก็ เริ่มจากลงรองพื้นก่อนนะ อะไรพระวิเชษอะไรอะไรอะไร อะไรอะไรหนาเหนืออะไรเราก็ลงรองพื้นจาก จากข้างไหนก่อนจากข้างข้างนี้ก่อนแล้วกัน ต้องค่อยๆต้องค่อยๆครับมันอย่าอย่าให้มันหน้าลอยแค่นั้นนะ เติมหน้าเหลือแต่ตาได้ไหมฮะ <laughs> แต่ละคอมเมนต์นายต้องช่วยเราดิไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้นายต้องพิมพ์บอกว่านิดเดียวพอพี่ตั้มอะไรอย่างเงี้ยเออ ช่วยๆกันนะ อ่ะประมาณพอยังพอยัง ประมาณนี้ได้ไหมครับเธอสักประมาณนี้ได้ไหมครับ ใช่ไหมคือขาวแค่นี้พอใช่ไหม มาถึงปะแป้งพอดีฮะจบแล้วปอเช่ ขาวทั้งตัวเลยเหรอบ้าเปล่าใครไปทาแป้งทั้งตัว หน้าขาว โอ <laughs> เคฮะอ่าตอนนี้อันนี้ก็ยังไม่ค่อยขาวเท่าไหร่นะครับลองดูให้มันเข้ากับสีผิวเราด้วยเขาก็ก็ต้องขาวอีกฮะ โอเคแล้วก็จะได้ประมาณนี้ฮะประมาณนี้แต่ว่ามันต้องเกลี่ยให้สีมันเท่ากันนะ ลืมไปเราทาลูกตาเราไม่ได้นี่หว่า มันจะได้แบบออกแนวแพนด้าหน่อย ก็เนี่ยเราต้องดูแบบนี้อยากให้หน้ามันลอยฮะเพราะว่าถ้าเราถ้าเราทาสีมันไม่เท่ากันหน้ามันจะลอยใช่ไหม เราต้องดูให้ดีฮะเราต้องปะแบบเนี่ยอย่างเงี้ยให้หน้ามันไม่ลอยฮะให้มันให้มันเท่ากัน อย่างนี้คือหน้าไม่ลอยอย่างนี้คือกำลังพอดีฮะพอดี กำลังพอดีฮะก็ใครเอ่ออยากหน้าขาวอันนี้การันตีขาวจริงฮะยี่ห้อนี้เลยฮะ ก็รีวิวจบแต่เพียงเท่านี้ โอเคเดี๋ยววันนี้เราอาจจะเล่นเกมกันไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ต้องไปงานต่อฮะแต่งหน้าแล้วมันต้องไปงานฮะเออมันต้องไปงานต่ออีกนิดนึงฮะก็เลยแบบอาจจะ stream ไม่นานเท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บนึงแป้งเข้าตาแป้งเข้าตา โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ตรงลูกตานิดนึงฮะ เราจะได้มองเห็นทางฮะ ได้อยู่ได้อยู่ครับก็ประมาณนี้ถือว่าถือว่าโอเคนะอย่างนี้ถือว่าหน้าเนียนมากฮะก็ไปหามาใช้แล้วกันเนาะแป้งไต้ฝุ่นนะฮะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel